ห้า แนวคิดเพื่อความสำเร็จ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า แนวคิดที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานความสัมพันธ์หรือการพัฒนาตนเองมาดูกันเลยว่ามีแนวคิดอะไรบ้าง หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมองเห็นทิศทางในการทำงานตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาวและจดบันทึกเป้าหมายเหล่านั้นเพื่อเป็นแรงจูงใจในการพัฒนา สอง มีความมุ่งมั่นและอดทน ความสำเร็จไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนคุณต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงานและอดทนต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่าท้อแท้เมื่อพบกับความล้มเหลวแต่ให้มองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต สาม เรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดแม้ว่าคุณจะสำเร็จในเป้าหมายบางอย่างแล้วแต่การพัฒนาทักษะใหม่ๆและความรู้จะทำให้คุณก้าวหน้าไปอีกขั้นร่วมกิจกรรมการศึกษาเช่นการอบรมออนไลน์หรืออ่านหนังสือใหม่ๆ สี่ สร้างเครือข่ายที่ดี การสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีความสนใจเหมือนกันหรือคนที่มีประสบการณ์ในด้านที่คุณสนใจสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตพบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆและเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ห้า ดูแลสุขภาพกายและใจ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามรักษาสมดุลในชีวิตด้วยการออกกำลังกายสร้างเวลาสำหรับการพักผ่อนและให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตเช่นการทำสมาธิหรืองานอดิเรกที่คุณรัก สรุปการประสบความสำเร็จต้องใช้ความพยายามและเวลาแต่ด้วยแนวคิดทั้ง ห้า ข้อนี้คุณจะมีแนวทางที่ชัดเจนในการเดินสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนอย่าลืมติดตามและกดไลค์ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า